สี่แมตช์
ต่อไป ของหลังคู่เซนเตอร์นะคอยเซตกันอยู่ บอลเข้ากลางทะลุ และทะลุถึงหน้าประตูเลยลูกนี้ยิงโอ้โห เราออก ออกหลังไปอย่างน่าเสียดายนะ เอาแล้วไม่รู้กันลูกนี้หลุดเลยไปเนี่ยแล้วทะลุไปถึงหน้าประตูหน้าประตูแล้วโอ้โห
เฮ้
โอ้ย โอ้โห
ย
มีจังหวะมีโอกาสถึงสองครั้งนะฮะแต่ว่าผู้ รักษาประตู
double save double save ครับพี่เขาพร้อมแล้ว
มีมีกลับไปได้แล้วนะเปลี่ยนรองเท้าแล้วเรียบร้อย
มาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วมาทางขวากันนะแล้วปาดลูกนี้เป็นดีดุ
โอ้โห ช็อตนี้สวยเลยกรรมการไม่ได้ยืน
ต้องให้มา ประตู ส่งมาทางซ้าย และหลอกทีนึงไม่เตะนะฮะ แล้วบอลไม่ถึงเพื่อนนะโดนตัดไปได้ แล้วโดนหน้าประตูประตูล็อกโอ้โหเสียจังห้วะนะ
เดี๋ยวประตูจัดการให้ครับ โอ
ประตูแกล้งล้มไปหนึ่งทีแล้วลุกขึ้นมาไม่ทันแล้วนะ
นึก นึกว่าประตูจะเซฟให้
ที่ที่ skill ดีหลอกแล้วตัวโดนหลอกกลับนะ โอ้โห แล้วโอ้โห แหมไฟคืนทีหนึ่ง แล้วยังไงต่อโอ้โห ที่เก่าเวลาเดิมเลยฮะ ที่เก่าเวลาใหม่
<laughs>
ยกแข้งมาถึงธนากรแล้วโอ้โหธนากรไม่รอเพื่อนเลย หมดเวลานะ วี ไอ เอส จี เอาชนะ